โอเค วันนี้ผมก็จะมารีวิวเกม Dig กันนะครับผม map นี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการขุดหาพวกกระดูกไดโนเสาร์ของ rare ๆมันก็จะหาได้ตามทั่ว map นั่นแหละ แล้วแต่ดวงเราว่าเราจะขุดเจอหรือเปล่า และ map นี้ก็เป็นคนเดียวกันที่สร้าง map Fiash ขึ้นมานั่นเอง map นี้ก็เหมือนกัน gameplay ก็คล้ายๆกันเลย ผมก็จะพามารีวิว gameplay แล้วก็พวกกรอะไรต่างๆใน map นี้พร้อมแล้วก็ไปรับชมกับ tutorial กันเลย เย้ โอเค ตอนนี้เราก็มาอีกรหัสหนึ่ง tutorial คือมันจะให้เราเริ่มตั้งแต่หนึ่งเอ้ยมันจะเริ่มสอนเรา มันจะให้เราทำอะไรบ้าง รับไป tutorial โอเค หยิบพลั่วขึ้นมา quest มันจะบอกว่าให้เราหา item ประมาณ 2 ชิ้นจากการขุด โอเค เราขุดปุ๊บ นี่เกมมันก็จะเป็น gameplay เหมือนกับ Fisch แต่มันไม่ได้กดแชร์ มันต้องกดคลิกโดนช่องดำๆอ๋อต้องทำแบบนี้ไปเลย เราสามารถทำ combo ไปได้ ถ้าเรากดแม่นพอ อ่ะ อันนี้ก็อาจจะมีแบบหน่วงๆนิดนึง อันนี้มันก็หน่วงไปนะบางที น่าจะ bug ละมั้ง โอเค เออ ใช่ ถ้าเรากดไม่โดนไอช่องดำๆนี่คือเราจะโดน stun ไปประมาณวิหนึ่งมั้ง วิสองวิ แต่ถ้าเรากดไปแล้วโดนไอช่องดำๆนี่ ประมาณหลายรอบแล้วกดไม่โดนไอเนี่ย คือเราจะขุดพลาดไปเลย เวลากดก็กดแม่นๆ ครบ2 item เราก็กลับไปหาเขาต่อกับ tutorial ยับ โอเค เลเวล2ต่อไปให้เราเอาของที่เราขุดมาได้อะไปขาย กดอันที่2ไปเลย มันจะขายหมด แล้วก็กลับไปหา tutorial โอเค quest ก็จะมีประมาณนี้ มันหมดละ อันนี้คือวิธีเล่นของเกมนี้ อันนี้คือ gameplay ของมัน โอเค เดี๋ยวกลับไปรหัสเดิมกันก่อนดีกว่า โอเค เราก็กลับมารหัสเดิมเป็นที่เรียบร้อย ผมก็จะพามา equipment equipment คือมันจะเป็นพวกอุปกรณ์ต่างๆ ไอ้แม่เหล็กนี่ก็จะเป็นเหมือนเหยื่อตกปลาเหมือนแบบ ส่วนอันนี้ก็เหมือนจะเป็นโคมไฟ ถ้าจะไม่ผิดเป็นโคมไฟตกแต่งเฉยๆไม่มีอะไร แต่ไอ้นี้มันจะมีประโยชน์มากขึ้นคือมันจะบอกพวก status ด้วยครับ เนี่ยผมมีถุงมือ training ผมก็จะได้ lucky ระดับ C บวก 3% แล้วก็ความอึดทนระดับ S บวก 5% แล้วก็มันสามารถปลดล็อกได้อีก 2 อัน แต่ต้องเลเวล 10 และเลเวล 25 ก่อน อ๋อ พวกซื้อ อ๋อ โอเค พวกใส่ของเสริมช่วยเรา มีแบบสุ่มด้วยนะว่าเราจะได้ระดับอะไร โอเค ถ้าใครอยากซื้อพวกอุปกรณ์เสริมของไอ้พวกเนี้ย ก็มาซื้อในร้านค้านี้ได้ แล้วก็พลั่วไม้ก็ไอ้พลั่วทุกพลั่วมันก็จะมี status ประมาณ 5 อย่าง คือ Control Strength C Speed แล้วก็ Luck แล้วก็ boss damage นี่ strength ระดับแรกพวกที่เราได้มา อันต่อไปที่ผมจะรีวิวคือ Journal ก็จะเป็นของที่พวกเราขุดหาขึ้นมาได้ว่าเราเจออะไรบ้าง ส่วนผมก็จะเจอไอ้พวกแบบอันเนี้ยก็จะเป็นแบบขยะหน่อย อันนี้ก็จะเป็น common ก็จะแรงขึ้นมาหน่อยจะเป็นพวกแร่พวกเหรียญพวกไม้ ในนี้ก็จะมีประมาณ 287 อัน owner คือที่เราเจอ ส่วน unknown ที่เรายังไม่เจอ ส่วนใช้นี้ก็มีแค่ stick ที่เราเจอ อย่ามีบอกด้วยว่าอันไหนเก่าอันไหนใหม่ ต่อไปคือพวกในโซนแรก พวกโซนแรกก็จะมีอยู่ประมาณ 5 อย่าง อย่างแรกพวก training พวกสำหรับมือใหม่ มือใหม่ก็ control +7 strength 3 speed 1 lucky -20มันก็สมชื่อเป็นกับมือใหม่จริงๆนั่นแหละ แล้วก็ boss damage ก็จะเป็น 5 ส่วนพวกของเล่นก็ control 5.5 strength 4 speed 2.5 lucky 5 แล้วก็ boss damage 7แต่ราคาก็ 350 ส่วนต่อไป copper พวก copper 650 control อยู่ประมาณ 6 speed 3.5 luck 3 strength 4.5 แล้วก็ boss damage 10 พวกหิน 800 control 6.5 speed 1 lucky 10 strength 6.5 boss damage 25 พวกแห่งโชค control เหลือ 5 speed 1 lucky 18 damage ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ boss damage เป็น 17 แล้วแต่คนจะคิดว่า 2 อันนี้ว่าอันไหนโหดกว่ากัน แต่สำหรับผมก็จะเป็นพวกหิน พวกหินดูแบบเจ๋งกว่า อันนี้สำหรับแบบพวกหาของแบบพวก lucky แบบหาของ rare ได้ง่ายขึ้น อันต่อไปที่ผมจะรีวิวคือแบงค์ธนาคารนั่นเอง เอ้ยมันก็จะมีอยู่ 2 คนคือ banker แล้วก็ appraiser คงประมาณนั้น อันนี้ก็จะสามารถตรวจสอบราคาพวกนี้ได้ พวกราคาของที่เราไปขุดมาอย่างเช่นไอ้ stick นี่ เวลาตรวจสอบราคาเราก็มาถามว่า how much is this อะไรสักอย่าง ส่วนแบงก์ก็สามารถเก็บของของเราได้ เราสามารถเอาของโยนเข้าไปข้างในได้ โดยการกดสีน้ำเงิน กดเลือก เรายัดเข้าไป มันก็จะไปอยู่ในธนาคารละ ในตัวเราก็จะไม่มี เวลาเราออกมาเราก็กดสีชมพูดึงมันออกมา อันนี้ก็จะหายไปแล้วมันไม่ได้อยู่ในนี้นะ เราต้องกด G เพื่อเปิดกระเป๋า แล้วก็นั่นแหละ มันก็จะมาอยู่ในกระเป๋านี้ และเกมนี้อีกอย่างหนึ่งคือของสามารถเก็บได้แค่ 35 ชิ้น ผมไม่รู้นะว่ามันมีให้ซื้อกระเป๋าหรือเปล่า เพราะว่าผมก็จะไม่ออกไปจนกว่าเกมมันจะเปิด โอเค ต่อมาคือยานพาหนะ Map Fish เราจะใช้เรือในการไปแต่ละสถานที่ต่างๆ แต่ deck นี่ก็เราจะใช้รถ รถนี่ก็คันแรกก็จะราคาประมาณ 500 อันนี้ผมก็ซื้อมาละ เราสามารถปรับสีได้ ปรับสีว่าเอาเป็นสีอะไรได้หมด แต่ผมก็จะสีขาว ส่วนรถคันอื่นก็จะตามราคาตามเลเวลที่มันต้องการ เสกรถมาปุ๊บมันก็จะ spawn มา แล้วก็ขับไปนู่นนี่นั่นได้เลย ก็เจ๋ง มันก็ไม่มีอะไรมากแค่เราซื้อกล่องมา 100แล้วสุ่มว่าเราจะได้แม่เหล็กอะไร แล้วก็มันก็จะมาอยู่ในนี้ โอเค อันต่อไปที่ผมจะรีวิวนั่นก็คือสมุด Enchant Random พวก Enchant พวกของที่เราขุดมาได้ สมุด Enchant ก็จะประมาณนี้ อันนี้เราสามารถ Enchant ได้แต่น่าจะไป Enchant ในนู้นหรือเปล่า ไม่ทราบ อันนี้ต้องรอดูอีกทีตอนที่ map เปิด ส่วนต่อไปแผนที่ก็จะมีอยู่ประมาณ แผนที่ก็จะประมาณนี้ ด้านนอกนี่ก็เป็นโซนน้ำ โซนแต่ละโซนมันจะมีอยู่ 2 3 4 5 6 7 มันจะมีอยู่ประมาณ 7ไอ้ตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นเหมือง ส่วนตรงอื่นผมไม่รู้ อันนี้คือเหมืองขุดแน่ๆ แผนที่ก็จะมีประมาณนี้ และเราสามารถ mark ได้ด้วยว่าเราจะไปจุดไหนอย่างเช่นผม mark จุดนี้ ผมก็เดินไปตรงนี้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นการปิด โอเค gameplay ก็จะมีทั้งหมดประมาณนี้ แล้วก็พวก UI อันนี้ก็จะเป็นโปรไฟล์เราว่าเราแบบทำอะไรบ้างประมาณนั้น เราปลดล็อก achievement อะไรบ้าง เราทำอะไรมาบ้าง Lucky บวกเท่าไหร่ Strength บวกเท่าไหร่ มันก็จะบอกหมดในนี้เลย ส่วน shop ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ไม่ได้ทำให้แบบ pay to win ขนาดนั้นก็นอกจาก sell anywhere มีแค่นั้นเลย คือขายที่ไหนก็ได้ อันนี้ก็ถือว่าโกง แต่ก็ไม่ขนาดนั้น เพราะว่าแบบฟิสก็มีเหมือนกัน ส่วนตั้งค่าก็มันก็จะมีหลายอย่างให้ตั้งค่า แล้วแต่ทุกคนก็ว่าจะไปตั้งค่าอะไรก็แล้วแต่เลย แล้วเกมนี้ก็มี emote ด้วย emote เกมนี้ก็น่ารักทำมาน่ารักอยู่ไอ้พวกเต้นและ dance popular แล้วก็พิงกำแพง มันก็จะมีท่าตบมือ ท่าส่ายหัว ท่าพยักหัว แล้วก็ท่าทักทายให้มีเสียงด้วยนั่นแหละ วันที่ 28 มันเป็นเกมเปิดเนาะไม่รู้ว่าเขาจะอัปเดตอะไรมาเพิ่มเติมหรือเปล่า หรือว่าเขาจะแบบรีปุ๊บทำแบบนี้ต่อเหมือนเดิม เดี๋ยวทีนี้ก็รอให้เกมเปิดดีกว่าวันที่ 18 เราก็จะมาเล่นแบบจริงจังกันกับคนในดีดนะ ใครที่อยากเล่นด้วยก็เข้ามาในดีดได้ ผมก็จะทิ้งลิงก์ดีดไว้ข้างล่างนั่นแหละ แล้วก็เจอกันวันที่ 28 ครับผม